ต่อกั๋นแล้วลงเลย
ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียรอักษรพรรณนานะครับ อันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ อันนี้น้องวัว ไม่ใช่น้องเมียนะ น้องวัว น้องวัว น้องวัวประมาณ 2-3 กิโลอะครับ วันนั้นเก็บไว้ แล้วก็อันนี้ เครื่องในวัว เครื่องในควาย ขี้เพี้ย แล้วก็ลาบ
ปาด
ก่ำลังลาบเหนียวๆ นะครับนี่
ปาด ดู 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 ดู
นี่เห็นไหม เหนียว เหนียวไหม ไม่ เอา ลองยกมีดขึ้นดู
นี่
ไม่ ไม่ เอาให้มันหยอด หยอด เนี่ย หยอดลง เออ นี่ เหนียวไม่เหนียว ขนาดติดมีดยังไม่ตกเลย เห็นไหม
เออ
ต้องเหนียวๆ แบบนี้นะครับ ถึงจะอร่อย ใจเย็นๆ นะครับ ลาบทางเหนือเนาะ แต่ว่าพูดภาษากลาง
เหนียวไม่เหนียวไม่รู้ครับ นี่ครับ
ลำแน่นะครับ วันนี้ลำแน่นะครับ
ไม่ตก
นี่เลยครับ ภาษาเหนือครับ
นี่ครับ
ลำแน่ๆ ครับ เพราะว่าขนาดจิ๊นมันติดมีดมันยังบ่หล่นนะ นี่ขี้เพี้ย แล้วก็นี่ก็คือเครื่องใน อันนี้น่องเมีย เอ้ย น่องงัว น่องงัวครับ ก็ตับก็อย่ามีบ่นักอะครับ ประมาณเนี้ย เพราะว่ามันได้น้อยครับเนาะ เขาจะอู้ซื่อเนาะ จะแยกจะแบ่งกั๋น กับผักกับก็ครบพร้อมนะครับ ผักกับเรียบร้อยแล้ว ก็
นี่ครับ เหนียวไม่เหนียวมาดูครับ
นี่ครับ ผักกับ ผักกับก่ำลังล้างอยู่เลยนะครับเนาะ แบบนี้นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์กดแชร์หื้อช่องเสถียรอักษรพรรณนาตวยนะครับ จะขอขอบคุณมากนะครับเนาะ ว่าอันนี้กั๋นละ เดี๋ยวก็คงจะกิ๋นดิบนะครับ คงจะบ่กิ๋นสุกอะ เพราะว่านี่มันเป๋นไร่พิเศษนะครับเนาะ ใก้สิ้นปี๋ละ เลยกิ๋นลาบหื้อมันมีโจคมีลาภพ่อง บ่ใจ้กิ๋นแต่อันนี้มันก็คือกิ๋น ผมกิ๋นนะ กิ๋นมันอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงคลิป เพราะว่าหยัง วันนี้ก็เป๋นวันจะขึ้นปี๋ใหม่แล้วเนาะ มันก็จะหื้อมีโจคมีลาภ สิ่งดีๆ เข้ามาหาตั๋วเองนะครับเนาะ คนใดดูก็จะได้มีโจคมีลาภตวยเด้อนี่ ลาบเหนียวๆ นะครับ ลาบเหนียวๆ บ้านเฮานะครับ ตางเหนือ ใผมาแอ่วตางเหนือ ถ้าบ่ได้กิ๋นลาบเนี่ย จะไปอู้โวเขาว่า อันมาแอ่วตี้เหนือบ่จะได้นะครับ มันต้องได้กิ๋นลาบนี่ พอติดมีดนี่บ่หล่นเลย เหนียวมาก <laughs> เหนียวนุ่ยครับ
เอาละ
เอาละครับเอาแค่นี้แล้ว
เอาละ เดี๋ยวปรุง เดี๋ยวปรุง
เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวไปก๊น ผ่อวิธีก๊น
ครับ
เอาละ มา เอาเดี๋ยวนั่นอยู่เนี่ย
เอาทัพพี
ชามใส่ก็ได้ ก๊นใส่ไหน ก๊นที่นี่
เอาชามก็ว่าเอาได้ลูก
ก๊นที่นี่ก่อน
เอากลับมาแล้ว นี่
เอาใส่ ครับ เราจะเอาใส่ได้ ใส่หม้อกะ ใส่หม้อก๊นกะ
ใส่หม้อก็ได้
หม้อกะ ปรุงก่อน
ออกมาเอาหม้อมา
โอ้ ได้กินแซ่บ
หม้อใบเนี่ย เดี๋ยวก่อน มือหน่อย
ใบน้อยดีกว่ามั้ง
ใบน้อย เอาใบกลางน่ะ ใบกลาง
ต้องใจ๊หม้อก๊นนะ ต้องใจ๊หม้อก๊น
มา สูตร สีแดงหัว โอ้ เหนียวครับ เหนียวแต๊ เหนียวแต๊ โอ้ พริก
เดี๋ยวพริกละลายในเพี้ยนี่ก่อนเด้อ
เหนียว เหนียวแต๊ว่ะ โอ้ ขี้เขียงว่ามา
คนตางเหนือเปิ้นว่า ถ้าเคาะขี้เขียงเนี่ยมันจะซวกไหนนะ
เออ
<laughs> มันจะซวกไหน
เคาะขี้เขียง
บ่ใจ้ครับ มันบ่ใจ้ซวก เขากั๋วไอ้ไม้ติด ตี้จริงอะไม้มันเป๋นไม้มะขาม จะเป๋นหยังอะ เออ คือคนบ้านเฮาเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็ว่าไปเนาะ สมัยบ่าเดี่ยวนี่เขาจะถือ จิ๊นมันติดเขียงมันก็ต้องเอาออกไปพ่อง
พริกลาบนี่เหรอ
เอาน้ำพริกนี่ใส่ก๊นใส่นี่
โอ้ พริกลาบ
อันนี้เอามายัง เราบ่เปิด
อันนี้ใหม่ล่ะ ซื้อใหม่ล่ะ
ซื้อมาใหม่
เผ็ดแก่ครับ ว่าเหรอ บ่เผ็ดแก่เนาะ จ้อนเดียวนะ เนาะ จ้อนเดียวนะ
ได้ นี่
จิ๊นมันหลายเป๋นโลนะ
ก็เอาพริกนะครับ ไปก๊นในขี้เพี้ยเนาะ มันบ่ใจ้ยาก บ้านเฮาเนี่ย กับแกล้มกับลาบกับหยังก็จ้าง ก็เอาพริกเข้าไปก๊นในหั้น แล้วก็เดี๋ยวเอามาก๊นกั๋นได้เนี่ย ก็เอาเครื่องในเข้าใส่ได้นะ
พริกลาบของแต๊
พริกลาบนะครับ เครื่องมันก็จะมีมะแข่นนะครับ จะมีมะแข่น ข่า นี่ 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 ผมมาดูใกล้ๆ เลยเนาะ จะมีมะแข่น ข่า แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้ ตี้ขาดบ่ได้นะครับ มะแข่นเนี่ย เน้นมะแข่น ข่า พริก กระเทียม เกลือนะครับ ตี้ใส่ไป บางคนก็ใส่ดีปลีตวยเนาะ บางคนก็ใส่ฮอดดีปลีไว้ละ แต่ว่าเฮาอะ ถ้าดีปลีมันจะเผ็ดฮ้อนครับ เผ็ดฮ้อน
อ่ะ นี่เด้อ
เครื่องยำ นี่ก็เอาเทใส่ในหม้อเลย
พอนะ นี่นะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
พอจีนแดง
ๆ นี่ซอยพริกก่ะ
ใส่นี่
เอาเทใส่ในหม้อเลย เอาเครื่องในใส่ตวยกั๋นเลย เดี๋ยวก็ได้ก๋นทีเดียวจบ
นี่ดู ใส่ปะ
ใส่ไปเลย
โอ้ น้ำไหลไปอ่ะ เหนียวกว่านี่ มันเหนียวอยู่แหละ
เหนียว ก๋นเมินๆ เหนียวหมด เหนียวนึกเหนียวนุ่ย
เดี๋ยวก่อยเติมพริกลาบมาหน่อย ถ้าบ่เผ็ด
เอา แล้วแม่เอาเขียงไปไหน แม่ยังบ่ได้ซอยผักเดี๋ยว
อะไร
เอาเขียงน้อยมาก็ได้
เนี่ย นี่ก่อน แสงเข้า
เดี๋ยวเราตัดใส่